ครับนี่ฮะ ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ครับในช่วงหลังจากรับภัตตาหารเช้านะครับ นี่ครับลูกศิษย์ลูกหานะครับญาติโยมนะครับ เดินทางมาจาก แถว ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะครับเนาะมากราบหลวงปู่กับถวาย นะครับ เป็น สังฆทานนะครับ เป็น ข้าวสารน้ำดื่มนะครับ ธูปเทียนนะครับ
เราหมดสัญญาแล้วก็เขาเอาคืนแล้วก็เขาเปลี่ยนใหม่มาเรื่อย เขาก็หาขายคืน
บุรีนี่ก็ไกลอยู่นะหลวงปู่
เราโควต้าใช้โควต้าตำรวจของเรามันก็ถูกกว่า เขาเป็นธรรมดาเขาเอาไปส่งให้เรา เราขอ จองไว้ก่อนก็ได้ สดก่อนก็ได้ เป็นหมื่น20,000แสนก็จะเป็นแสนเนาะ500,000ก็เป็น600,000 แล้วทีก็เป็นแสน มอไซค์ก็หมื่นเป็นแสนเป็นหมื่นมอไซค์แม่งคันนึงก็เป็นแสนกัน
นั่งรถน่าจะ5-6 ชั่วโมงก็มั้งเนาะ เอาเรื่องอยู่ สุรินทร์ สุรินทร์นี่ก็ไม่ใกล้นะ3-4 200 กว่า ครับ
โอ้มี ลูกศิษย์ลูกหา เอารถมาให้หลวงปู่เจิมอีกนะครับเนาะ
ตอนนี้ไปทำอะไรครับหลวงปู่ปลุกเสกอย่างเดียวเลยเหรอครับ
เปียกเขาจะเอารถมาเจิมแล้วมั้งเปียก เปียก เขาเอารถมาเจิมไว้เอาเอ็น โอ้ไอ้เครื่องพ่นโอ้
ไปจำวัดที่โน่นเลยหรือเปล่าครับ ไปกลับเลยเหรอ โอ้โห มืดเลยเนี่ย
ครับนี่ครับ ญาติโยมนะครับ ลูกหลานนะครับจาก
วัดพระแก้วในสนามหลวงอะ
สมุ
วัดสุทัศน์วัดอะไร
ทรปราการเนาะครับเนาะ
อ๋อฝั่งธรรมศาสตร์
ใกล้ๆสนามบินนะครับเนาะ
ศิลปากรนะ
มี
ธรรมศาสตร์
สังฆทานนะครับ มาถวายหลวงปู่นะครับ แล้วก็มีของฝากนะครับมาให้ ลูกศิษย์นะครับพ่อครัวแม่ครัวนะครับ เป็น ขนมนะครับ มาฝากนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะ
อืม วันนี้ก็ไปพุทธาภิเษกนะครับ ไปปลุกเสกไหมครับ ไม่รู้อะ ของอะไรใครครับของพระเทพเหรอครับ พระเทพสร้างสวยงามที่นี่แต่เจ้าขุนบุญนายได้หมด
ญาติโยมเอารถมาเจิมรถมาเจิม เดี๋ยว สีขาวสีขาวมาเจิมมาเจิม ทะเบียนอะไรเนาะคือยังไม่มีทะเบียน
มีทะเบียนเลย
<laughs> ฮะ
ไหนมีทะเบียนเลขใช่ไหม
โอ้ยังไม่มีทะเบียนเลยนี่ทำไงนี่
นี่ไงทะเบียนพกไว้ข้างในด้วย
โอ้ว่าจะให้ FC เขาดูอยู่นี่ นี่ โอเคครับนี่มาเจิมให้หลวงปู่เจิมวันนี้ครับผม เอาดูเอาเด้อ FC เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
135เลย
ใกล้
ใคร
สันทร
สองคน
ใกล้ถึงวันรวยเลยจึงใส่
ผมก็
ไม่เอาไป
เด้อ
อันนี้เป็นอะไรครับเป็นอะไร
ฮะ
อะไรกัน
คนมัน เดือนละ9,000
เอาถ้าเงินสดอะไรครับ
สด400,000
โอ้
ผม
ถ้าผ่อนก็อยู่ประมาณ
วันหน้าผมจองเขาเอา
5-6
ของโรงพักนะ
แสน
800,000
ไปโอ้
มันรุ่นเดียวกับโรงพัก
อืม
ประตูไงผมจองเอาไว้ ให้เขาส่งคืนก่อนแล้วไปเอา
มือสองกัน
มือสอง
นี่
โรงพักใช่ 5 ปี
รถเขามันเป็น รถอยู่ กรุงเทพ
ปี
นี่5 ปี
ปี16
โอ้ถือยัง
อันนี้ 19 5 ปีรถวิ่ง12,000
โอ้ยรถบ้านเขาวิ่งไม่ค่อยโอ้ดี
รถบ้านรถคนเฒ่า ที่นี่หลานมันหลานเป็นช่างอยู่กับอูไงมันรู้ว่ารถบ้านรถวัยรุ่นรถคนเฒ่า
อ๋อ ปี19เนี่ยโอ้ดีครับเลย
ครับ
โอ้
400,000เลยนะถ้ากดมัน
อืม
โอ้เอาเรื่อง19
แม่นแม่น
นี่เขาใส่รอยไงหมดเลย
ใส่รอยใหญ่อย่างนี้
เขาเปลี่ยนรอยให้อย่างนี้หมดแต่เองเอาของไอ้ข้าวของไอ้โรงพักมันไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ เขาไม่เปลี่ยนเลยเราอยู่สภาพนั้นเลย
เอา ทะเบียนก็ตามที่เห็นเด้อครับเด้อ FC แล้วแต่โชค
เขาต้องเอาใหม่เนี่ย
เขา
ทะเบียน
เปลี่ยนทะเบียนให้มาเป็นทะเบียนโคราชเอาถอดอันเนี่ยคืนเขา
โอ้อันทะเบียนโคราชยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ยังครับเขายังไม่ส่งมาครับต้องโอนอันนี้ไปให้เขา
ต้องโอนก่อนเดี๋ยว
โอ้
ก่อน
ก่อนเดี๋ยว
ให้ส่งเขา
ยายเข่าก่อน
โน
โอ้1835เลย
โอ้
ออกแต่เราเลย81 18 18
พูดอยู่มาสักครู่นี่มาแล้วล่ะ ทะเบียน8135
เตรียมก่อนก็ได้ว่าตอนไหนก็ได้
คุณลุง
จำไม่ได้
คุณลุง
มีใครจำแกได้หรอก นึกว่าคนขายไอติมนั่นเลย
เดี๋ยวนี้สบายแล้ว
นึกว่าคนขายไอติม มหายันพันหลัง
ครับได้สักครู่นะครับหลวงปู่ไปเจิมรถนะครับทะเบียนก็ตามที่เห็นนะครับเด้อ เสียงเอา นี่ครับเพิ่นมา ถวายหลวงปู่นะครับแล้วก็มอบให้ พ่อครัวแม่ครัว <laughs> ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC โชคดีทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องทรงชาแนลนะครับสวัสดีครับ